เนี่ยเขาจะมีงานบุญด้วยไงจะมีงานตรงนู้นด้วยไง แป๊บหนึ่งหลวงพ่อรับแป๊บหนึ่ง ปัจจัยให้แม่ไปเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
แล้วแต่หลวงพ่อสะดวกแป๊บหนึ่ง
ว่าเป็นไหมเนี่ย บวชเรียน
ยะครับ
อันนั้นมันกรวดน้ำเปล่า ตอนรับพร หลวงพ่อให้ใบมามั้ง
วอร์มวอร์ม
มาลูกสาว
Warm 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 hot hot very hot
โอ้โห เดี๋ยวใกล้แล้ว
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วโอ้โหเจอกันบ่อยมาก
อันนี้เจอในวัด
อันนี้เจอ
ในวัดก็ร้อนหน่อย
ก็เนี่ยฮะ จากหน้าตานะครับดูไม่ได้ครับสภาพแบบ เหงื่อท่วมฮะ ก็พอดี
หลวงพ่อติด
แม่คุณแม่กับคุณม้าก็จะมาทำบุญสังฆทานนะครับผม
ยุ่มไปโลกอาจารย์
อ๋อได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
ติดงานพอดีเลย
ครับ
ครับไม่น้อย
เอาแมวไม่กิน ได้ครับ
จะได้ไปเรา
นั่งก่อนนั่งก่อน ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ออกมา
ครับครับขอบคุณครับ
ทดสอบโล1 2 3โล1 2 3โล
เออ
โล1 2 3
ร้อน
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ถวาย ศิริราชเลย อาจารย์ใหญ่อะ ของแม่ก็ถ้าเกิดเสียที่นู่นก็ ลุงเขาก็จะจัดการมาให้แล้วก็เอากระดูกมาให้ อาจารย์ใช่ไหม
อยู่นี่แหละ
ตอนนี้ตรงนี้จะร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็จากข้างนอกก็ร้อนอยู่แล้วไม้นี้ก็เจอเต็นท์อย่างนี้ก็ร้อนใหญ่เลยครับผม นี่เหงื่อแบบไม่หยุดเลยครับ นี่ซาวน่าเลยครับซาวน่า
อยู่นอกเต็นท์อยู่ในร่มแต่ว่านอกเต็นท์
นอกเต็นท์เย็นกว่าเยอะครับผม
ตรงนู้นกลางเต็นท์ป่ะ
ไม่ครับแม่ก็อยู่ในลาน
ศาลา
ห้องอย่างเงี้ยครับแต่เป็นกระเบื้องล้วน
เหมือนกัน
ตอนนี้เราอยู่ในวัดราษฎร์รังสรรค์นะครับ อำเภออ่าวลึก พอดีมีงานขาวดำ หนึ่งงาน โอ้สวยสวยมากเลยเนี่ย หล่อนสวยมากเลยนะ โอ้โหตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมีย
ฟิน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 
โหเนี่ย มา
เข้ามาแล้วหลวงพ่อมา
จะผาผ่านอ่านป้องลองที เจ้าตู้มาตั้งเครื่องทยทานได้แต่ก็โตสเต็งได้ทุกตัว
อ๋อไปข้างในเนี่ยไปนั่งรอ
เจ้าภาพเรื่องมาทุกตัว
พุงห้อย
ในเครื่องทยทานก็งานนี้ เบลลงมาเลยครับเบลลงมาเลย โทษมานี่ก็ได้ ขอโทษมาครับ
ไหว้พระก่อน
ตั้งเลย แล้วที่เปิด น้ำ
แผ่นซิป อ๋อ
นั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้เลย
นั่งเก้าอี้เลย
นั่งเก้าอี้เลย
ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมนั่งกัน
แอร์มันเสีย
ครับ
ร้อน
นั่งครับ
นั่งนะ
ให้ลุงนั่งมือ
ไปอยู่โถไปใกล้ๆ
ตรงนั้นครับ กล่าวนั้นบทสอนจบ พุทธศาส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดชะกุศล
เดชะกุศล
ผลบุญ
ผลบุญ
ผลศีลผลทาน ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้วในวันนี้
ได้กระทำแล้วในวันนี้
ขออุทิศให้แล้วด้วยดี
ขออุทิศให้แล้ว
ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
จงตามส่งให้
จงตามส่งให้
จุติปฏิสนธิ
จุติปฏิสนธิ
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของปู่ย่าตายาย
ของปู่ย่าตายาย
ของบิดามารดา ของครูบาอาจารย์ ของญาติสนิทมิตรสหาย เทวดาประจำวันเกิด สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ทั้งที่ได้ละโลกแล้วก็ดี จงกระทำสาธุปตานุโมทนา มารับเอาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้วในวันนี้ ขออุทิศให้แล้วด้วยดี ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้ จงตามส่งให้ จุติปฏิสนธิ ดวงวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวร ของปู่ย่าตายาย ของบิดามารดา ของครูบาอาจารย์ ของญาติสนิทมิตรสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้พ้นยากจากทุกข์ ขอให้ได้รับซึ่งความสุข ทั้งสามประการ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเถิดสาธุ เอามาถวาย สาธุสาธุสาธุ มาจากไหนกันนะ
จากกรุงเทพค่ะ
โอ้ พักตรงไหน
อ๋อพักที่ บ้านโรสบ้านโรสค่ะ
อ๋อบ้านโรส
ตอนนี้ลูกชายมาทำงาน
อ๋อตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ทำงานมูลนิธิครับ
อ๋ออ๋ออ๋อบารมีนี่นะกาญจนาบารมี
ครับ
เอากรวดน้ำ เอากรวดน้ำกรวดน้ำเลย
อ้าว ลุงลงมา ลุง มา
อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่เคยร่วมงานการทั้งหลายขอจงมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปา ยันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุโวสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวิวัชเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุโวสิทธิกิจจัง สิทธิลาภังสิทธิลาโภชโยนิจังนะมะพะทานะโมพุทธายะนะมะอาอุนะชาลีติ เพียง เรียบร้อย มาไปที่คนต้นไม้ใหญ่
ใจมากเลย
มาอยู่3 วัน 2 วัน
ยินดีครับ
3 วัน
ที่30วันที่ 1
ก็ สรุปแล้วเรื่องไฟก็เรียบร้อยดี
เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ตอนแรกว่ามันกระตุกเมื่อกี้เราเปิดคอมเปิดพัดลมนะมันกระตุกแต่ก็มันดีแล้วตอนนี้ดี
ครับ
ปกติน้ำปกติก็ไม่ได้ใช้ร่วมกับเราใช่ไหมแต่ไฟมันก็ไม่ทราบมันเฟซมันเป็นไร เราเปิดคอมเปิดอะไรอยู่กระตุกแต่ตอนหายแล้ว แล้วก็แจ้งไปในกลุ่มไลน์ของไฟฟ้า
อ๋อครับก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่าตอนวันพุธนี้เดี๋ยวทางหัวหน้าขบวน คุณหมอเขาจะมากราบลา
ได้วันที่2วันที่ 1ที่ 2
วันที่ 2วันที่ 1วันที่ 1ครับ
วันที่ 1นะ
ครับ
วันนี้วันที่ 1
นะครับเพราะว่า ก็รบกวนเพราะว่า5 ปีก่อนก็มาที่นี่
มาเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยหลวงพ่อก็เคยเข้าไปนั่นด้วยให้การต้อนรับด้วย
ครับ
ไปจับไม้จับนั้นด้วยแล้วก็ปีนี้ก็เงียบๆก็เลยไม่ได้เข้าไปเตรียมสวดมนต์ด้วยตอนเย็น ถวายพระองค์ทีด้วย ทางอำเภอมาด้วยตอนนั้นเวลา16 นาฬิกา
โอเคครับเดี๋ยว
ได้เลยได้เลยลูกสาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อได้ลงในนู้นอีก สองศอกอีก2 ศอกอีกเลยนะ
ขอบคุณพระคุณ
สาธุสาธุสาธุ